พับกบ พับกบ พบกับช่องตั๊กม่อซ่อล่อ มื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าละค่ะ พี่น้องไปมื้อนี้สิพาไปลกบักทั่วเด้อค่ะ ภารกิจมื้อนี้ก็คือ ลกต้นบักทั่วออกให้ยายเลินค่ะ ไปนำไปนำกันเลย นี่ค่ะนี่ ภารกิจมื้อนี้เด้อค่ะนี่ นี่ แมนหมดนี่ เอาข้าวโพดออกจ้า แล้วก็บักทั่ว นี่ นี่คือบักคืออันทั่วค่ะ ต้องเอาออกได้ค่ะนี่เห็นบ่นี่ แมนมืดเลยค่ะนี่ก็สิลกต้นบักทั่วออก นี่ สั่นก่อนค่ะ ตึ๊บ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 ต้นต่อไปเลย อาจสิบ่ค่อยได้เว้าหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเหตุงานนี่ นี่ ลกต้นถั่ว ลกค้นหญ้าหญ้ากะหลาย ไปสิพาไปเก็บบักทั่วอีกค่ะนี่ ได้บักทั่วเลยค่ะนี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ เก็บบักทั่วเมื่อต่ำน้ำคา มาเก็บบักทั่วค่ะนี่ งามงาม
มันอ่อนอยู่
เก็บโรดมันอันนั้นแล้วนี่ นี่จ้ะ ถั่วสดๆจากต้น ป้ามาน้ำนะค่ะมานี่ เพิ่นกับมาย่างเลาะสวนเพิ่นบ่เคยมาค่ะ อันตั้งแต่เฮ็ดใหม่ เพิ่นเพิ่งมาครั้งแรก พอได้เก็บกินค่ะ พูนทางพุ่นแม่ เห็นปะ นี่
มันอ่อนก็ทุบเปล่า ไม่ได้กินน้อย
เดี๋ยวมันแก่ภารกิจต่อไปบัดนี้ข้าวโพดออกแล้วจ้า อาจสิบ่ได้เว้าหลายเด้อเพราะว่าสิเฮ็ดเวียกจ้ากะเบิ่งคลิปไปนี่ล่ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนค่ะมื้อนี้ อากาศดี ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยเนาะค่ะ ขันมาแต่เช้ากะ อากาศกะบ่ฮ้อน แต่ว่าขันมาสายแน่มาสวยแน่กะสิฮ้อนเนาะ ค่ะมื้อนี้ภารกิจ มาลกบักทั่ว ลกบักข้าวโพดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยฮ้อนแห้งค่ะ ขนาดพึ่งแปดโมงเช้าเด้อค่ะ แดดยังฮ้อนขนาดนี้ ขันมาสวยก็นี่โอ้ย คือสิเป็นลมค่ะ คลิปนี้กับบ่มีหยังค่ะ พามาสวนตักหม้อซอล่อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้กดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้นำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ